วันนี้เจอกับช่องผมเหมือนเดิมครับหนานซิ่งหนุ่มเหนือ Channel ครับ วันนี้มาดูรถรั้วครับ รถคอกเราดันขึ้นดอยรวกครับบรรทุกเต็มลำครับ น้ำหนักประมาณ4 ตัน 5ครับ สองคัน พี่ใหญ่นำหน้ามาแล้วครับผมเลยตามตูด อีซูครับตัวแรง โอ้โห อัดขึ้นใหญ่นะครับ นี่ครับดอยรวก เส้นทางอันตรายเส้นทางหนึ่งครับของแม่สอดอันตรายมากเลยครับ มอยาวๆครับ ชันๆยาวๆครับดันขึ้นกัน นะครับดันแล้ว โอ้คันหน้านี่แรงอยู่ครับ ดันไปก่อนแล้ว คนสมัยก่อนเขาบอกอีซูนี่มาสู้ดอยนะครับมาสู้เขาอีซู โตโยต้านี่สู้เขาแต่นี้ผมเห็นแต่ใช้อีซูดันขึ้นเขาครับตอนนี้ โตโยต้าก็มีอยู่ครับ หรือว่าจะเป็นความจริงครับเนี่ยดูอีซูดันขึ้นคนเบียร์โตโยต้าขึ้นหน้าแล้วครับ อันนี้แค่ เป็นวิทยานนะครับบ่ได้วิพากษ์วิจารณ์เนาะ ครับดันขึ้นดอยรวกครับ ผมว่ามันอยู่ที่คนขับทุกของทุกอย่างครับ ใจเย็นแล้วพี่ โอ้โห เวฟก็โอ้โหเวฟ110ก็อัดไฟแลบเลยครับเนี่ยอ๋อใจเย็นใจเย็นลูกพี่ ห้าวห้าว ดันขึ้นยาวๆแล้วครับเนี่ย พอนะครับ ขึ้นเกียร์อย่างโอ้ใส่เกียร์หนึ่งแล้วครับ โอ้เดี๋ยวไปดูคันหน้าครับเดี๋ยวติดตามคันหน้า นี่ถอนเกียร์หนึ่งแล้ว ครับมาดูคันหน้าอีกคันนะครับ ของหนักครับ4 ตันกว่าแล้วครับเนี่ย4 ตัน 5โอ้มาดูคันหน้าครับมาดูคันหน้าโอ้รถใหญ่ขึ้นเพียบเลยครับวันนี้ดอยรวก ตัวเล็กแต่ใจใหญ่ครับนี่ดันขึ้นมาแล้วครับเอา ปล่อยเขาขึ้นขวามาแล้วครับรถหนัก อาชีพทุกอาชีพครับมีคุณค่าของมันเองครับในตัวมันครับ นี่ครับโอ้โห เต็มคาราเบลครับ ดันยาวๆเลยลูกพี่ เอา บ่ว่ากันครับอาชีพเขา ใจเขาถึงครับ ผู้แข็งแกร่งเท่านั้นที่อยู่ได้ อาชีพนี้ก็เป็นอาชีพที่หาเงินดีอาชีพหนึ่งนะครับ บ่น้อยหน้าใครครับอาชีพนี้ ถึงจะเสี่ยงกับการเงินก็ใช้ได้เลยครับอาชีพรถรั้วผมเคยใช้มาแล้ว โอ้หมดแล้วครับโอ้โหเกียร์หนึ่ง ดันยาวๆนะครับ คนขับต้องมีเทคนิคนะครับ ขับรถรั้วนะ บ่มีเทคนิคนี่ลำบากครับ รถเฮารถเล็กเนาะ แล้วใส่เยอะครับ ใส่จะเท่าหกล้อแล้ว 4 ตันกว่า 5 ตันนะครับ ใส่กันทีเนี่ย บ่ใช่ใส่น้อยๆ นะครับ ดูขึ้นสูงกว่าคอกนะครับเนี่ย นี่น่าจะเป็นผลไม้มั้ง ดันขึ้นกันยาวๆ ครับ นี่ครับ ไปเรื่อยๆ ครับ นี่ครับ เขาถึงบอก โบราณเขาบอกไปเรื่อยๆ เหมือนรถลากกะหล่ำครับ นี่ครับ รถลากกะหล่ำ นี่ครับ ดันขึ้นดอยยาวๆ เลยครับเนี่ย ชันๆ เลยครับ หันรถรั้วนี่คิดถึงไอ้นัทหัวไอ้ปุ๋ยครับ ตอนนี้ขับรถยังบ่ได้ครับ เมียมันตีหัวครับ ไอ้นัทหัวไอ้ปุ๋ย ที่ผมลงยูทูบดูครับ เมียมันดุ โอ้ นี่ครับอาชีพ ตัวเล็กแต่ใจใหญ่ คนเฮาต้นทุนบ่เหมือนกันครับ บางคนก็ต้นทุนมีนักก็เล่นรถใหญ่ได้ครับ บางคนต้นทุนน้อยก็เล่นรถน้อยเนาะ แต่บางทีรถน้อยก็หาเงินได้ดีนะครับ นี่รถใหญ่ก็มีครับ มันอยู่กันช่วงจังหวะ จังหวะของการได้งานครับ ครับ เดี๋ยวแซงเขาก่อน เดี๋ยวก่อนว่าอันนี้ถ่วงท้ายเขา นี่ครับ โอ้โห หน้าลอยมากๆ นะครับ โอ้โห สุดยอดครับ สู้ โอเคครับ ปีนี้มาอีกแล้วนะครับเนาะ เพราะอาชีพรถรั้วครับ อาชีพไร้ปริญญา แต่มีตังค์เงินเดือนมหาศาลเหมือนกันครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ